ข้อที่หนึ่งนะฮะขอให้ท่านเชื่อ อันนี้ลายมือนะฮะเลียนแบบน้องบัวมานะฮะ ขอให้ท่านเชื่อ upline
ลายมือหมอลายมือหมอ
ลายมือหมอข้อที่หนึ่งนะฮะถ้าใครต้องการความสำเร็จขอให้เชื่อ upline ทำไมต้องเชื่อ upline ครับ
เขาเดินมาตามมาก่อน
เป็นผู้ที่สำเร็จ แล้วก็หวังดีกับเรา
upline เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่เรา
เขาหวังดีที่สุด
upline เป็นคนเปิดโอกาสให้เราอะ มีพ่อแม่คนไหนไหมครับหวังร้ายกับลูก
ไม่มี
ไม่ เขาจะรักเราสุดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเขารักเราสุดชีวิตทุกท่านครับเขาจะดูแลเราไหมฮะ
ดูแล
เขาจะใส่ใจเราหมดเลย ขายไม่ได้เขาจะคอยดูตลอดเวลา ขยายไม่ได้ upline จะคอยดูตลอดเวลา ขนคนเข้าระบบไม่ได้ upline จะคอยดูเราตลอดเวลา ตั้งแต่พวกเราเกิดขึ้นมาทุกท่านครับมันมีคำหนึ่งเขาบอกว่าลิ้นไม่ให้ไต ไหลไม่ให้ตอ คำนั้นคือคำของใครครับ
ของคุณแม่
คือพ่อคุณแม่เรา เขาจะรักเราเขาจะหวงเราเท่าชีวิต เช่นเดียวในธุรกิจนี้ทุกท่านครับผมจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ up downline ผมสำเร็จจริงไหมฮะผมจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทีมงานผมสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ทีมมาแต่ละคนผมต้อง
หวงทนุถนอม
โอ้ยดูแลบางทีดูแลมากจนเขาเบื่อ จนเขาบอกมึงไม่ใช่พ่อใช่แม่จริงกูนะเว้ยมึงอย่ามายุ่งกับชีวิตกูอะไรนักหนา แต่ความสำเร็จทุกท่านครับผมได้รถเบนซ์ขับเนี่ยมันไหมที่ผมได้รถเบนซ์ขับคนเดียวมันไม่มันหรอกครับรวยจริงมันต้องทำให้คนอื่นรวยด้วยสำเร็จจริงมันต้องทำให้คนอื่นสำเร็จด้วยผมจะมีความสุขมากกว่าถ้าอีกไม่นานนี้ท่าน director ธวัชชัยและครอบครัวขับเบนซ์เอามาจอดต่อกัน ผมจะมีความสุขมากเมื่อทุกๆคนในห้องนี้ มีรถเบนซ์เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นธุรกิจอย่างอื่นไหมฮะ ไม่ครับขายก๋วยเตี๋ยวดีเขาจะหวงสูตรก๋วยเตี๋ยวเขาทำรับเหมาเก่งเขาจะหวงสูตรการทำรับเหมา แต่ตรงข้ามกับธุรกิจเครือข่ายถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องช่วยให้ทีมสำเร็จจริงไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากสำเร็จไหมครับทุกท่านครับเชื่อ upline นะครับแต่ต้องเชื่อ upline ที่อยู่ในระบบนะครับแต่ต้องเชื่อ upline ที่สำเร็จนะครับ นะฮะเราเหงาคิดถึงใครครับ upline เราเศร้าคิดถึงใครครับ ขายไม่ได้คิดถึงใครครับขยายไม่ได้คิดถึงใครครับกำลังจะผูกคอตายคิดถึงใครครับ เพราะคนที่ เอาไม่มีตังค์อยากคิดถึง upline นะ คุยกับ upline ได้ทุกเรื่องยกเว้นตังค์ ใช่นะฮะ แต่ถ้าตังค์มีโฉนดไม่เอาดีกว่าไม่อยากกลับไปทำอาชีพเดิมนะครับก็ยกเว้นเรื่องเงินเท่านั้นแหละที่ห้ามคุยกับ upline เรื่องอื่นได้ โอเคไหมครับเรื่องนี้เจ๊เล็กสบายใจไหมฮะนะครับประสบการณ์เขา2 ปี เขาไม่ธรรมดาหรอกครับความอดทนได้ไหมครับ ความขยันได้ไหมครับความเพียรได้ไหมครับต่อให้อายุปูนนี้จำอะไรก็ไม่ได้จำอะไรก็ไม่ค่อยได้แต่ด้วยการที่เขามาเรียนต่อเนื่องเขาจำได้ไหมครับไม่ต้องกลัวว่าคุณเล็กจะไม่สำเร็จ นะฮะคุณเอ๋ไม่ต้องกลัวถ้าเชื่อ upline โอเคไหมฮะข้อที่2ทุกท่านครับถ้าใครต้องการความสำเร็จขอให้ใช้สินค้า
100%
เบสเราห้ามหลอกนะเบสเราประธานเป็นคนใจดีไหมครับเป็นคนซื่อสัตย์ไหมครับ เป็นคนใจบุญไหมครับ
ใจบุญ
หลักของเบสห้ามหลอกคนทุกกรณี ความจริงคือสิ่งไม่ตายถ้าเราหลอกทีมงานเราหลอกไหมครับ
หลอก
ทุกท่านครับไม่มีใครโง่กว่าเรา สิ่งที่เราหลอกวันนี้เขาอาจจะไม่รู้วันหนึ่งเขารู้ และถ้าเกิดเขารู้ว่าเราหลอกเครดิตคุณจะจบหมดละ ถ้าเราไปหลอกคนวันนี้เราพูดทุกท่านนะผ่านไป3 วันผ่านไปปีหนึ่งจำคำพูดเราได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้และถ้าเกิดเขาจำได้ว่าเราหลอกทุกอย่างจบ
จบ
ความจริงคือสิ่งที่ไม่ตายเราจะต้องพูดความจริงเพราะความจริงมันอยู่ยงคงกระพัน ในเบสทุกท่านครับสินค้าเราดีสุดถ้าเราไม่ใช้เป็นไงฮะ
ไม่รู้
ตัว สินค้าเราถูกสุด ตัว
ตัว
เพราะฉะนั้นตัวเราเองจะต้องเป็นไงฮะใช้สินค้า 100% หลายท่านรู้จักผมใช่ไหมก่อนทำเบสใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นผีด้วยการที่ผมล้มละลาย ล้มละลายจากพิษโควิดสภาพหน้าร่างกายเป็นไงฮะเน่าหมดเลยเละหมดเลยยังกับผีตายสร้าง ผมเหมือนผีตองเหลืองแม่บ้านผมเหมือนผีตองเขียว ก่อนที่จะทำเบสไปดูรูปก็ได้ดูไม่จืดเลย แต่ด้วยสินค้าเบสดีไหมครับ
ดี
สามารถเปลี่ยนจากผีกลายเป็นคนได้ไหมครับ
ได้
ผมใช้ทุกตัวผมกินทุกตัวยกเว้นผงซักฟอกกับน้ำยาถูพื้นที่ไม่กิน
น้ำยาล้างจาน
กับยาสีฟันเอ้ยบางทีกลืนอยู่
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานก็ไม่กิน
คั่วคอได้
น้องสาวผ่านไป2 เดือนพี่สามารถกลายเป็นคนได้เลย มันเปลี่ยนสภาพหน้าลายแขนลายมันเปลี่ยนสภาพจากเดี๋ยวเลิกไปดูลูกกับพี่ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ใช้ทุกท่านครับเท่ากับว่าเป็นไงฮะ
มาหลอกเขา
พี่ก็ยังเป็นผีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ใครมันจะเชื่อเราอะ
ใช่มาหลอก
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เราต้องชอบเราต้องเชื่อเราต้องศรัทธาแล้วถ้าเกิดว่า มันอยู่ในระดับชอบเชื่อและโดยเฉพาะอยู่ในระดับศรัทธาเป็นไงครับ ไปที่ไหนมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนป้าต้อยกับลุงชัยอะ ไปที่ไหนเนี่ยอยู่เนี่ย หลายๆคนนะเดี๋ยวเนี่ยทำไมรู้ไหมฮะคันปาก
โอ้ยนึกว่าแต่หน้ายาย
บอก คันปาก
ส่วน
สินค้าเราดี
มากคนก็จะทักครับ
ครับ
ทักว่าทำไมไม่แก่
ใช่ไหมทำไมดูดีทำไมหล่อขึ้น
ครับ
ทำไมสดใสขึ้น
ใช่ครับ
และตัวเราเองก็ คันปาก
ค่อยๆสวยขึ้นค่อยๆสวยคนเบสโดนทักทุกคน
ครับอยากพูด
ใช่ไหมมันเหลือเชื่อ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเราเองถ้าไม่ใช้ทุกท่านทำไม่ได้นะ วันนี้เบสเป็นของใครครับ
เรา
สินค้าเป็นของใครครับเราไปซื้อที่อื่นตลอดชีวิตบิ๊กซีเป็นของใครครับ
ของเขา
อย่าบอกนะว่าของเรา <laughs> วันนี้ถ้าเราเป็นหุ้นส่วนกับเบส200 บาทครั้งเดียวตลอดชีวิตใช่ไหมครับหรือถ้าใครซื้อสินค้า 1,000 บาทสมัครฟรีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปทุกท่านครับการจะใช้สินค้าเราใช้ที่ไหนครับ
พี่เบ
ใช้ที่ห้างเราเราต้องเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์
พี่เบส
อะไรนะเจ ถามพี่ก่อน <laughs> อ่ะโอเคไหมครับข้อที่2
อ่า
นะฮะเปลี่ยนที่จ่ายและที่ซื้อเราเป็นทาสเขาตลอดชีวิตแล้วเลิกทาสซะเถอะ เบสเขาเปิดมา9 ปีแล้วไม่มีบริษัทไหนคุณภาพสู้เราได้ราคาสู้เราได้แผนการตลาดไม่มีบริษัทไหนที่จ่ายผลประโยชน์มากเท่าเรา บริษัทเรามีระบบแค่5ตัวเขาเรียกลายแทงเศรษฐีใครอยากสำเร็จหน้าที่เราทำตามระบบโอเคไหมฮะข้อที่3ที่อยากฝากท่านนะครับถ้าเกิดใครอยากสำเร็จนะครับขอให้ท่านมาประชุมครับ ทำไมต้องมาประชุมมาครับอยากสำเร็จทำไมไม่นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านไม่ได้ความรู้ค่ะ
นอนอยู่บ้านได้ความรู้ไหมครับได้ความเชื่อไหมครับได้บรรยากาศไหมครับแล้วจะเอาอะไรออกไปพูดครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่กล้าพูด
คนจะเป็นหมอขี้เกียจไปเรียนเป็นไงฮะ หมอผีบ้าแล้วขี้เกียจไปเรียนแล้วเป็นหมอ หมอผีใช่ คนอยากเรียนจบป.ตรี ป.โท ป.เอกขี้เกียจไปเรียนเป็นไงฮะ มันจะเอาที่ไหนไปสอบบ้าง คนเป็นพนักงานบริษัทขี้เกียจไปบริษัทมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โดนไล่ออก
ใครก็จะไปให้เงินเดือนคุณทุกท่านครับถามตัวเองว่าเราเหนื่อยมาแล้วกี่ปี เป้าหมายในชีวิตเราคืออะไรเราได้สิ่งเหล่านั้นหรือยัง ถ้าในงานเดิมเราทำมา5 ปีมันยังไม่ได้10 ปีมันยังไม่ได้20 ปียังไม่ได้คุณสนองทำมา58 ปีในงานเดิมๆยังไม่มีปัญญาขับรถเบนซ์เลยมันยังไม่ได้และถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแนวแล้วมันจะได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ทุกท่านครับเราไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราไม่เปลี่ยนหรอก จริงปะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแล้วทุกท่านครับตัวเราเองไม่เปิดรับระบบเขา ไม่ยอมมาเรียนเขาถามเรื่องบริษัทเบสดีกว่าที่อื่นยังไง ไม่รู้
ก็ดีแล้ว
แพทย์ซักผ้าเป็นยังก็ขาวบู ได้ยินข่าวว่าเอ็กวันมันดีมันเป็นยังไง บู
นั่นแหละ
โอเคสินำหัวมันจะน่าประกอบเขาจะว่า ในข่าวตอนที่มีคนได้รถ100 กว่าคัน ไหนพูดแผนการตลาดเบสให้ฟังหน่อยสิบ่ฮู้
ไหนไหนไหน
แล้ว
ถ้าคนคนนั้นมาคุยกับพี่นะ พี่จะบอกมึงไปซะ
ที่ต้องเอาอย่าง
หมอไปตรวจคนไข้ เป็นไง คนไข้ถามอะไรไม่รู้ ครูไปสอนนักเรียนนักเรียนถามอะไรไม่รู้ทุกท่านครับทุกอาชีพมันต้องรู้ไหมฮะและมันต้องรู้จักหรือรู้จริงครับเงินอยู่ที่มืออาชีพถ้าเราเลือกบริษัทดีแล้วสินค้าดีแล้วแผนดีแล้วทุกท่านคำถามก็คือเราอ่ะมันเป็นเซียนแล้วยังเรามันเป็นมืออาชีพแล้วยัง
รู้จริง
หมอเนี่ยกว่าจะได้เป็นหมอเรียนกี่ปีครับ8 ปีคนคนหนึ่งกว่าจะจบป.ตรีเรียนกี่ปี
20
ตั้งแต่เกิดไปถึงจบเลยก็ประมาณ19 ถึง 20 ปี เรียนจบมาได้เงินเดือนกี่แสนอ่ะ
ได้ป้ายเหรอคะ
ยังเรียนเลยเสียค่าเทอมเท่าไหร่ ยังเรียนเลย วันหนึ่งเรียนกี่ชั่วโมง8 ชั่วโมงยังเรียนเลยแต่วันนี้กับเบสทุกท่านครับถ้าท่านต้องการความสำเร็จอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งครับ2 ครั้งเอง แลกกับรถเบนซ์เอาบ้าง
เอา
แลกอะไรได้เดือนหนึ่งหลายแสนเอาบ้าง
เอา
แลกกับอยากซื้อทองซื้อเพชรซื้อมาอย่ามาปล้นนะพูดไปแล้วก็ดี นี่ซื้อเส้นใหม่อยู่นะ ไปถูกวันนี้ไปซื้อ5 บาทดีใจ จะเวอร์ไปไหมท่านเด็ก
ทองลง
คือรู้สึกอยากใส่ทองเลท 5บาท
ทองลงนะทองลง
ก็ใช่ไงแต่มัน
โอ้ยทองลงน่าซื้อ
ไม่ถ้าเลทมันเส้น5 บาทมันไปดูแล้วมันใหญ่มาประมาณนี้
มันใหญ่ไป เอา3 บาท
ไม่ก็เลือกแบบแน่นๆดี
มันแน่นเราก็ใหญ่
แน่น
แต่ก็อยากใส่
5 บาท
บอก5 บาทเลยทองลง
ใช่ไหม
มีลายแน่น
เนาะ ทุกท่านครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรแบบนี้มันได้ดีไหมฮะ
ๆด
ดีค่ะ
ี
การแลกไหมล่ะกับอาทิตย์ละ2 ครั้ง
งามค่ะ
ครั้งหนึ่ง2 ชั่วโมงแถมมาที่ Best Power ศรีเกษเลี้ยงกาแฟไหมฮะ
เลี้ยง
มาจะเลี้ยง
ได้ความอบอุ่น
ได้โอนไหมฮะ
ได้ค่ะ
มีบางทีมีอาหารด้วยไหมฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก๋วยจั๊บเหลือเยอะไม่ใช่
ราดหน้า
ราดหน้าเหลือเยอะนะฮะอร่อยด้วยนะครับขนมหวานเอาปรบมือให้สปอนเซอร์นะ วันนี้เรามีสปอนเซอร์กี่รายการหนึ่งลอดช่องแตงไทยโดยสปายพันนีและครอบครัวเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่ง อันที่สองแกงเห็ดนะครับไปเก็บมาเองจาก director ปาวานปรบมือหน่อย อันดับที่สามไข่ห้างหังจาก director บัว ผม
ข้าว
ไข่ห้างหังรู้จักไหมไข่ห้าง
เอาไข่ห้างกับไข่ข้าวเหมือนกันไหม
ไข่ข้าวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
บอก
บ้านเขาเอ่ย
ก็ซื้อมาก็กินไม่เป็นไม่กินเพราะกลัวหางหัง
สาว
อันดับที่สี่ ราดหน้าที่อร่อยที่สุดในโลกจากท่านไดมอนด์อีทครับปรบมือให้หน่อย เห็นไหมมาเรียนก็ฟรีแถมมีอาหารกินด้วยดีไหมฮะ
ดีค่ะ
และถ้าดีฝากผลงานสุดท้ายทุกท่านครับกรุงโรมไม่สร้างเสร็จภายในวันเดียวเนาะอย่าบอกว่ามาเดือนเดียวแล้วมันรวยยาวเนาะปีเดียวแล้วมันรวยยาวเนาะน้อยสุดขอให้ท่านทนสัก3 ปี ถ้า3 ปีแล้วไม่รวยกลับไปจนเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมัน